เอาเขามาบัดดงจะได้ออกเนี่ยแล้วครับบัดนี้ เอารถคือบ่ติดมือใดก็คือเก่า ออกเนี่ยละสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว เนี่ยตามทางเส้นเก่านี่ละมือใดก็ได้เที่ยวนี่ละไว้อยู่นี่ละ ตามร่มไม่ใช่ค่านี่แหละ โอ้ระยะทาง เดี๋ยวไปเบิ่งคือไก่แท้นอน มันก็สิซ้ำเก่าแล้ววะซุมือซ้ำซุมือแล้วล่ะระยะทางก็ได้ เนาะ ย้อนแยะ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 ขึ้นเลย มื้อนี้ได้รถแก้ฟืนเลยพี่น้องบ่ได้รถแก้เขาได้มื้อนี้ อาจารย์แม่บอกเอาฟืนมาใส่ก็เลยได้ไปเอา ใส่ยากเว้ย สิได้เลี้ยวลง ทางลูกลังแล้วบัดทางสายป่าแล้ว ทั้งลูกลังทั้ง ทรายละ เบิ่งทางนู้นพี่น้อง เวียนหัวก็อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมันอยู่กับทางเด้ ทางมันขรุขระ ทางเป็นหลุมเป็นบ่อเว้ย ทางเป็นหลุมเป็นบ่อ ทางเป็นไร่ไปนาเฉยๆ ไม่ใช่ทางเข้าตลาดเด้อ โอ้อ้อยกำลังเกิดเว้ย ทางลำเลียงผลผลิต เกษตรกร ชาวไร่ ยางพารา ฟื้นมื้อนี้ฟื้นว่ามันเขา ฟื้นง่ายไส้ โอ้หลุมไหม อ๋อ ใช่เด้พี่น้อง โอ้หลุม มันหนีไปใส่บ่หลุมซุ่มนี่ โอ้ขาดรถนี่ โอ้หลุมจังไหนหลุมจนว่าเดียง ไปตามเส้นทางนี่ล่ะพี่น้อง มีแนวสิเว้าสู่ฟัง ที่ไปได้กันเดิมๆอยู่นี่อย่าเฝ้าเบี้ยเฝ้าเส้งกันเถอะ ผู้ลางคนถามตาปนว่าได้เงินไปวะโอ้ยบ่พื้นตาปนได้ซุมื้อ เรื่องเงิน ว่าตลอดรถหมุน ได้รอด มื้อนี้ก็ได้แล้ว100แล้ว แต่นี่มาหามื้อแลงสิบ่ได้ตื้มอีกอยู่ติ ถ่ายคลิปก็ถ่ายเล่นไป พ่ออ้างพี่น้องไปซื้อนี่ล่ะ ไม่ได้สนใจว่าสิได้ เงินค่าโฆษณาดอก แล้วแต่มื้อใดมันสิได้ มื้อมันได้ก็คือมื้อมันได้ล่ะ ไปตามดวงเรานี่แหละ โอ้หลุมเลย ซ้าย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 แหละ ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย มันป่านี่ก็เลยมากู้ ได้ยินว่าตะปนสิมาลัก กู้เด้อบ่กู้ตะปนลักไปขายก่อนเด้อบ่ ถึงจังได๋มากู้อีหลีวะ อย่าเจอ ย่านคนลัก โอ้ กานี่บ่มีผู้อยากไปหมกไปลาบบ่ คือหลายแท้ เวียนหัวบ่พี่น้อง โอ้ย ทั้งขับรถทั้งถ่ายคลิปเนาะ มันก็ธรรมดาล่ะ เฮาบ่ได้ยืนอยู่กับหม่องเว้ย โอ้ มาทางนี้แล้ว เอา จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ทางมันยากแล้วบาดนี้ ขับมือเดียวบ่ได้รถ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง